ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาขโมยมะละกอที่บ้านพี่ออยแสงสินมาทำกินกันไปเลย นี่เลยค่ะ ข้างบ้านพี่ออยแสงสินลูก เบลเลอร์เลย เบลเลอร์มาก นี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะเนี่ย
เอาจักหน่วยครับ
อื้อหือเอาลูกเดียวก็พอ นี่ ไปตำใส่ปูนาที่เรา เตรียมไว้นะคะ ขอบคุณแม่บ้านหลังที่แปดแม่ม้วนด้วยนะคะ เอาพันธุ์มะละกอมาให้ปลูก แล้วก็เอาปูนามาให้ตำพร้อมค่ะ ไปไป เอาแค่นั้นก่อนเถอะ
ว่าแม่แม่ถือว่าพ่อถือว่า
เออ แม่นบอกโหระพามันเป็นดอกสิเลยเว้ย
ถามแม่มึงว่าไอ้หมูเคยปลูกเคยปลูก
โหระพามันเป็นมันไม่ดอกอยู่อ่ะ
เห็นป่ะ
แม่นอยู่
ไอ้เหรอ
พูดแต่ว่าลงไปลงมาตัวนี้ดีกว่าเว้ย
ฮะนั่นนั่นตัวนี้ที่ไงแล้วอันนี้ของแท้เลยใบม่วงนี่อันนี้ใบม่วงนี่
แม่น แม่ เนี่ย
เออตัวนี้ท่านเด็กแค่มือถือซื้อมา
อ่าแม่นเนี่ยเก็บไว้ถึง
อ่า ไอ้ว่าลองมาถึงตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ตัวนี้รับอันนั้นสุดท้ายโบราณกันบ้าน
มันเด็ดมาใหม่มั้งนี่เก็บมาใหม่
อันนี้ตัวไหนอยู่อันนี้ชีวิตแห้งงู
โอ้ยตายละใหญ่ปวด
นั่นลงไปลงมาเศร้าเบิดกินล่ะ
โอ้
เห็นป่ะตัวนี้แห้งมาตัวนี้มันไงวะ
เออ แม่นตัวนี้กินแห้งหวานเอา
อ่า อ่าเออนั่นนั่นนั่น
อ่าเนี่ย
นั่นละเดี๋ยวตัวฟังอ่ะ
แม่นเนี่ยสิโอ้ไปใส่ตุ่มเอียงน่ะ
ไอ้คิดใจว่าอยู่บอกตัวฟังคือให้ตัวคิดเองใช่ไหม
มันเนี่ย
เออ คือว่าคิดได้เองคือว่า
เนี่ยกินเหมือน
เออเราอยู่ปลูกเลย เพราะมันได้มีอยู่หัน
เนี่ยแนวนี่หอมดน
โอ้
แล้วก็
นอนเลย เกิด
มีเขาบอกเขาบ่
มันแห้งเนี่ย
มันมันมีตัวแหงด้วยไอ้เจ็บมากคือว่าไอ้เจ็บตัวคือไอ้เด็ด
บอก
เด็ดออกมันออก เด็ดเด็ดออกคือว่าใหม่มันเป็นดอกตัวมันนะ อ่าตัวกะเพรามันเป็นดอกเป็นดอกมันสีมันสีบอลนะ
ไปหน่อย
มีมีในในเกมมีแม่ผมเก็บไว้มันหนึ่ง
ดีเลย
ว่าจะกินผมก็ได้แรงมากผมนี่แหละว่าให้กินอยู่
สับมะละกอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปตำพริกก่อนเลยค่ะ
มามาตัวนี้คือว่าดี
วันนี้พี่ออยหลับแล้ว
มันจะตัวนี้ดี ไอ้มาตัวนี้
เราก็ขโมย
งาน
มะละกอพี่ออยมาตำกินกัน
ผมดูกินมึงแต่แหละผมมาคนไหน
พริก
เก็บมาใหม่เนาะกินมันมันยัง
บ่ต้องเอาขวานออกนะจ๊ะลงทุง
บอมันไอ้แก้กำแต่กำมันเลยมันแยกขึ้นมันไหน
อืมอ่า
มันว่าเก็บมาเลยกักลงกันไป
เอาไปมาดมไปดมมาเอาเบิร์ดกินกินของนี่ นี่ตัวนี้
กระเทียม
ตัวนี้สิหูเลย
ตับ
มันว่าตัวทีเองนะเออเออ
เออ ผม
เออมันกิน
ตอนผมเอาใส่ต้มหมูสิงอ่ะ
อาหารเราของ นี่ตัวนี้แหละตัวนี้แห้ง
แม่น
ตำรัวๆโบราณเขาบอกไว้ว่า
เนี่ยกินนี่เลย
ผู้หญิงต้อง
พ่อผมครับ
เสียงตำคุกต้องที ถ้าตำทีแปลว่าเฮ็ดเวียกเก่ง
เอาไม่
อันหนาวนิดนึงเด้อเดี๋ยวสิเกี่ยวตา เทคนิคการตำมะละกอต้องใส่ไปพร้อมกับพริกนิดนึง
อยู่บ้านผมขอเนี่ย ครับ มันก็บ่ได้ปลูกมันเรื่องกัน
โอ้ความสวยเขานะ
ว่าไงคือเขา
ครับ
ว่าไงเขาปลูกไว้มันมันเกิดเหี่ยมันเรื่อยๆมันเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนบางคน
ไปเรื่อย
ตำละเอียดนิดนึงนะคะ
ว่า
บ้านผมจนได้ เอาไปแจกเนาะแจกกันแจกบ่
เริ่มมาจาก
ไอ้เสื้ออยู่
ได้เนาะ
ที่บ่ดี
เพราะว่าที่มันเราเข้าทุกคนเลย เขาแก่มาปลูกกัน เรื่องเขามาปลูกแล้วก็ปลูกเดียว เอาอีกตัวเราคนเขาแก่มาอยู่แล้วมันเนี่ย
ดูดู
ผู้เฒ่าโอ้ย
อ่าบ่มีอะไรกินมันซื้อมา
สุดยอด
ยา
แม่
ขั้นตอนต่อไป
ผม เนี่ยผมเคยเอา
เออความยาสมุนไพรพร้อม
เอาก่อน
ผมเคยเอาต้นไม้จังซี่ไปปลูกเลย
กินเลยกินเลยอ่ะ
มึงเสียมาปลูกอย่างมันว่า
ผงชูรส
กินบ่ได้เราจะว่า
เออ เออว่า
เนี่ยอาจารย์เขาบอกเราว่า
เพิ่นบอกเลยว่าหกของกินดีกว่าหกอันอื่นนะว่า
น้ำตาล
เมื่อเขาปลูกยังกินได้แม่ของเราเนี่ย
ครับ ผม แล้วเราตายแล้วเราตายแล้ว
นี่เขากินอะไรแพ้เลย
กะปร
เราเรา
ปลูกของที่ไม่
ู
เราบอก
กินได้
ครับเราบอกไว้
มันไม่อยู่ อันนั้น สวยงามก็ได้อยู่ แต่ว่า
เล็กๆน้อยๆไป
ครับผมคือเขาปลูกพ่อคือว่าเขากินประจำนะใหญ่ค่ะ
หัวมันตายหรือยังโอ้ตายแล้ว <laughs> กระปูดองน้ำปลาบ้านเราปูนา
สมมุติว่าเราปลูกผักปลูก
เจาะดากมันแบบนี้แกะออกเป็นสองอัน
กินได้กัน
หางพร้อม
อะไรอะไรเออว่าทฤษฎีมาแก่ครับผมคือมันให้มันยุ่งกันธรรมชาติธรรมชาติกันธรรมชาติได้
เวลาโมมันสิได้เป็นคำๆใส่หมดเลยโอ้น้ำลายไหล
อันนี้คือสิ่งการเรียนรู้เลยแหละบางคนเขาเรียนสั้น
น้ำลายไหลอีดีล่ะ เออ อู้หอมน้ำปลาทิพรสเนี่ย
นี่คือเกษตรนี่มันมันเรียนง่ายมันจะง่ายกับบ่ง่ายมันจะยากกับบ่ยาก
ไม่ได้โฆษณานะคะ
เอาเรื่องจริงได้อะไรบ้าง คือแม่ว่าเรื่องแม่มาหูมันบ่
ใส่หมดเลย
มันการคือว่าเรียนรู้เรียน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 รู้ ซึ่งกันและกัน
สุดยอด
ต่างคนต่างความเห็นผู้นี้
โอ้น้ำลายแตก
ผู้นี้เห็นไหมผู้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 เรียนมาแล้ว คือไอ้
จำกินกับข้าวเหนียวหอนๆสุดยอด
ว่าในผู้ผู้เล็ก เออเออเราอาจจะแนะนำว่าไอ้เรื่องที่ได้
กินไป
เออฟังตัวกันเลย
อืมมะเขือเทศ
ทุกอย่าง
ตำบักหุ่งอย่าแพงเครื่องเด้อมันจึงแซ่บ
ไม่ แจ้งอะไรแค่สลดเลยเนาะ
ใส่เบิดนั่นแหละใส่เบิดห่อ
สลดอยู่ใส่เราเลยบ่
โอ้ยฮีรถเบิร์ดแล้ว
สลดดี สลดไม่ขาบ่อยให้สลดเนาะ
โอ้ย
เนี่ย
รุดมือ
ในการส่งตำก็มีผักสวยงามเลย
สิละ ลูกไม่ขา
ซื้อหมูมาผัดกันได้เลย
นะ ก็เลยเนี่ย
โอ้ยฟังเสียงเด้อเม็ดกับโคกสุดยอด
ว่า พวกกะเพราเป็น
น้ำลายแตกน้ำลายเฮียก่อนโอ้
ไอ้ก็มักกินกะเพรากันเลย มันบ่เบื่อ
บ่เบื่อบ่เบื่อ
ผัดไก่กะเพราไก่กะเพราหมูไก่เอาหมูก็ได้
มะนาว อืม
เจ้าเจอวะนี่
แม่น
ผมก็ดังแค่นั้น
สุดยอดเนาะเครื่องเสียงเขา
น้ำลายเฮียก่อนละ เออ
มะนาวค่ะ
มะนาว
ใส่หลายส้มหลาย
บักนาว
บักนาว
มะนาวมะนาว
บักนาว
คน
เอาเป็นตะสมบ่โล
<laughs> คนชัยภูมิ
มะนาวใช่ไหมเราฝรั่ง
ยั่วนิดนึง ยั่วให้เครื่องเข้า
ถ้าว่างูก็งูบ่เป็นตาย้านบ่แม่น
อืม
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตำบักหุ่งขายตำบักถั่วขายตำบ่พอ บ่พอนาทีนะ
เขย่าก่อนนะคะ
แน่นอนไอ้นี่ก็ตำบักหุ่งตำแตงกิน ตำบักแตงเขาเป็นตำแบบคือหอย
ตำส้มตำจะอร่อยคนตำต้องอารมณ์ดีเข้าใจ
คือตำบักแตงเขานิ้วก้อยเขานิ้วโป้ย นี่เรื่องจริงกูดูคุยเองนะได้กระไรขายของเขา
พร้อมนะ โอ้ยกินมา
เห็นบ่ ตัวตัวกินตัวสังเกตตัวจมูกเลยว่าตำบักแตงเขาบ่ได้ใส่ซับคือบ้านเฮา
ระวังมันเหี่ยใส่ส้งนะคะ
หัวเขาตำคือฝรั่ง
เวลาลีนเนี่ยเพเยอะปากนิดนึงเหมือนปาดไม้คลา
ลูกค้าว่าลูกค้าผู้ใด
พอปลาร้าลงยั่วนิดนึงนะยั่วยั่ว
มีหลายมีหลาย ไอ้บริแน่มันต้องคัดกินกรอบแน่เลยแซ่บ
ยั่วให้เข้ากันนิดนึง
มีหลายเนี่ยก็ อย่างบ่ดีกัน เห็นบ่ มีในมือผมลูกค้าเนี่ย
ใส่มะละกอ ต้องมีศิลปะนิดนึง
เออ น้ำมันเขาลำเลยมันเป็นคนเขียวบ่ดี เขามักฟังคนเลย
ยั่วค่ะ
แต่มันผู้ใหญ่ตัวเคยเห็นเห็นว่า
อ๋อ
ฟังคนน้อยเสียบแล้วว่าเออ เฮ้ยมันสื่อทางเพิ่น
มาซูมใกล้ๆดีไหม
เขาจะงานกันได้บัด
มาซูมใกล้ๆจะได้แบบ
เดี๋ยวมันเสียบเลย
เห็นชัด
ไอ้พวกนี้การ
น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
ๆอืม
เมื่อไหร่กินไม่อยู่ไหมเสียใจ
คือจะแสบครับ ตามกระดองปู
เ
ไข่นิดนึง
ป็นไงมันยังไงโอ้ยไงโอ้ย
อู้เสียดายบ่มีบกกอก
มาเล่นตัว ตัวอย่างเนี่ยแม่ตัวอย่างแม่
อืม
เนี่ยเขาอยากอยู่เลย
น้ำช่ำน้ำช่ำ
จำโม่ทางเขาอยากกิน เนี่ยเขาก็จุ่มก็คือเอาชาบูอยู่นะ เออไม่แม่ไอ้อย่างมันอย่างอ่ะ ที่ได้กิน
บนัว
อืมตุ้มก็ชาบูเนี่ย ยังแกงแสบอยู่ชาบู
อ่าแม่ใหญ่ก็ถือสิบสองล้านเว้ย
เนี่ย
คนสุรินทร์
โอ้ย คนคนคนนี่ถือว่าจะมีผม
อืม
สิบสองล้านผู้เฒ่าสำ
ผมผมบอกให้เสียผมไม่เคยถือเสีย
ว่ามันเราสิเอาผัวใหม่อีกซะบ่เนี่ย
บ่ถือเขาดอกบ่ถือเสีย
พอดี
ทุกคนมาถือว่าถือนี่เนี่ยถือเขาเสียบัวเออมันมาอยู่สินั่นแหละ ผมเนี่ยผมจะถือว่าผมบ่ซื้อ อยากซื้ออยู่อยากซื้ออยู่แต่ว่า แต่ว่าซื้อนี่ใครซื้อแล้วมาแต่ดิ ซื้อนี่ให้ฟัง
อืม
ต้องเสือตำว่าเต็มของเลย การฟุกเป็นแม่ไม่ได้แม่เนาะ
มาจ้ะซิมบันกินเลย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วมีพักว่า ไปขายคุยข้างก็เลยวันนี้
อืมสุดยอด เห็นบอน้องวิซี่เห็นบอ
เอาเขาปุ่นมันปุ่นเก่าบ้างเลย
เห็นครับ
เอาแค่ให้ขายขายปุ่นเลยแม่ เห็นบ่
วาซาบิด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวสิ
ถ้าการที่ที่นี่เลยเหรอ
ภาษาไทยเกิดประกาศนี่ก่อน
รู้รู้หูได้บ้าง
ไอ้กิน ฮะ ทำไม
ฮะ
ว่าผักกาดกินเท่ากินมาเท่าภาษาไทยเกิดยัง
จัก
ฮะ
อืม
หมูเนาะนะว่าหมูเนาะเนาะ
บ่ฮู้
ว่ามันตำย่ายเพิ่งตอนบะฮุง
ฮะ
เขาเอิ้นหยัง
ฮะ
บ่ฮู้จัก
เออผักกาดตีมีอยู่
เออ
อืม
เห็นป่ะ
ต้นนี้
อ่าเห็นป่ะนี่เออเออ
อืม นั่นแหละ
เอาแม่คุณเนาะ
มันสิมีแบบ
ตำบักหุ่งพี่อ้อยไม่ใช่เหรอ
ผักกาดหินน้อยแต่ว่าโตโต
อาตีมีนะ
ตำ
ใหญ่
เออเห็นนี่ละบอก
บักหุ่งพี่อ้อยใส่
กาด
ใบใหญ่เขียวนี่ละ
ใบใหญ่นี่ผักกาดหินนี่
ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวใหญ่เลยได้แม่นี่
เออ
แต่ก็
ขนาด
อืม หายว่าจะดีเดี๋ยวเอาดักดักให้กินเลย
แซ่บแซ่บดี
เอาไม่ใหม่น้ำหมดเนาะฮะ
อืม
เมาบ่หันจังเมา
ไม่ใหม่น้ำใหม่คือไม่ใหม่ไม่ใหม่น้ำไม่คือ
เอาเอา
กินดีเอาดิ เอ้ย
อืม
ไม่ใหม่น้ำเออ
น้ำมันพร้อมเลย เอาเลย
กินเสียพวกก็มาตึงอยู่เลยมึงไม่เอายิ้วขอน้ำเลยพูดให้เงี้ยเว้ยไม่ไหวมึงจะเป็น
อืม
ไงมึงแย่นี่นะแย่นี่นะ
อ๋อ
อืมสุดยอด
ปุ่นซ่ามันหดเราเอาเลย กินยังกินไปเสียพะโล
อืม
ไม่ไม่นอนนึกว่าหิวขอเลยกินเขายิ้มมาเลยมันได้คิดอยากจะเสือมันมันอะไรมันก็นึกก่อนมันเลย
แซ่บ อร่อยอร่อย
เออตอมตอมไล่เนาะให้ใส่คือตอมไล่มันหย่อยอะไรเขาอยาก
ใจเรียบนอก อาหารบ้านนอกเนื้อสุดยอดขายไปไหนคือปลาแดก
ห่วย ส่วนเมียส่วนเมียไปซื้อตำหงแล้วมันจะมันเดินเดิน มันจะมูยังกับตำยังได้แม่แต่โมแสบกันเอาคือเขาไปละ
เอาฟิวเขา
โอ้ได้กินเนี่ยผมผมไม่อยากนะเอาอีตัว
เอาฟิวเขา เขาคิดอ่านก็คิด
ครับ บานกินนะพักเลยบานเขาพักอะไรบานนี้
อืม
นี่จะมาได้กูพักนี่เขาอย่างไรนี่นี่แหละเนี่ยใต้เหีย เนี่ยเขาก็มีผักกันมุ้ยแล้วออกเลยเนาะ
มันได้ทันใจอยากยังบ่ทันใจ
มีแต่ใบใบใบตะกบแบบนี้
วาซาบิอีสาน ผักกาดหิน
เดี๋ยวเราเราคนมาพักเรากินดีเลยแค่นี้ นี่หรอแม่
แม่
กระปู
เวทยานี่เหรอผู้หญิงทุกคนมากินผักเบิด
ใช่
ส้มตำนี่ก็จะใส่กินได้
อืม
ไปมาก ปวดเขียวเจ็บกรามไปเลย
โอ้ย
นี่เหรอ
เย็นมากเข้มเลยว่ะ
จังคือปอมไม่ใช่ดังข้างหลัง อร่อย
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวโดนละ ฝีมือตกละตวงบ่ได้ละซุมื้อ
อืม
อืม
คืออยากมันจับ เวลาเขาคืออยากมันกินมันจับฮะ อืมแต่กล่องมันได้หลายปะจ๊ะ
ร้อย น้ำท้องยึงเลยเดี๋ยวนี้
บอกว่าจะได้เหลียวอะไรเออ เออ
ตำลงถุง
อันนี้ดำๆมันอย่างปูนาป่ะ
มาค่ะ
อ่าเดี๋ยวแทนปูนาเออเออ ส้มตำบ้านอีสานแบบ กินกินสิ
คอแห้ง
อืม
กลืนน้ำลายหลายคอแห้ง
ถ้ามึงในคนคือคนเนี่ยเสียบเนาะเคยมองบ่
เบิ่งแต่บ่าวเฒ่า
จะเอามือหนุนได้ให้มือข้าวเดียวเลย เพราะว่ามึง มึงโนไหนมันกินเอาหาอะไร
บ่าวเฒ่า
กันได้
นั่นแล้วพอไปเบิ่งคลิปมา
กินเขาได้ว่าหัน
ไปเบิ่งคลิปเขากินตำบักหุ่งมา
เซเว่นดิ มันเสีย
ก็เลยคิดอยากก็เลยไปลักบักหุ่งเอาไว้มา
ไปหานั่นเสียมันมีของปุ่นเอาหามาหมาเนี่ยแม่
ไอ้ว่าปลูกไว้แต่บ่กินจักเทื่อ
คือบ่แม่ ตำบักฮงห้องมีของปุ่นเอาไปหามาหมาเซเว่นมาหลวกกินกินเขาอะนะกินข้าวกินเขาอะนะมีผักนะ
ปลูกเฉยๆปลูกประดับ
เคยกินในหัวหมู อยู่ให้เด็กกินในหัวหมูฟังเลย เพื่อซื้อมาใหม่มาลวกแบบนี้
อืม
ที่มันกินสึกนะ
แซ่บโอ้ยลมเย็น
หนาวเนี่ยเข้ามาเนี่ยมึงข่าวเข้ามาเข้าไป มึงข่าว
ๆอืม
เข้าไปเหมือนมึงเขามา
ตอนโคโลเคเล
เอาแล้วหน้าหนาว
เกิดมันเกิดมันเกิดอากาศเย็นไหม
นะ
บอมว่านมันเอาเลยมันสิหอดไม่ได้เกิดบ่
อืม
เอามาสองมือเลย
เนี่ย
ว่าอยู่นี่มันเอาสองมือแล้วมันมันเย็น
นี่ก็
ว่าอยู่นี่ได้หูนะ
นี่มันเริ่มอากาศเย็นเข้ามาอีกแล้ว
ว่าสองมือว่ามันหอนได้ไหม
ที่เหลือ
หอนบ่
มันมัน
เอาได้
ก่อนน่ะ
มีใครบ้าง
เอาคือเอาเฮ็ดเอาอย่างนั้น
ฝนตกแต่บัด
แซ่บค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมส่วนเขาเออมึงทำหนักขึ้นมาเอาเขียดออก เออเขียดมันแม่ ออกหัว นี่อากาศได้เลยคนคนมาสบายไง กูเลยร่างกายบ่แข็งแรงสบายมาสบายไง กูเลยกินผักกินยาเลยแข็งแรง
อืม
ต้องบอกดูเลยต้องบอกดู
กะว่าเพิ่นสิกินเบิดถาดเลยเดี๋ยวนี้
อืม
มันต้องเบิดเขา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 เบิ่งอยู่จะกินไอ้เบิด
ต้องตั้งกล้องกินตัวมัน
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แม่นอยู่ต้องกล้องมันต้องก็ตั้งมือ
เพชรเพชรไปกินน้ำค่ะ
อ่าแม่น
ต้องตั้งกล้องกิน
บ๊ายบาย
เอาไก่ไก่เนาะ